สิบ เทคนิคเล่น ROV เก่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ดู minimap คือการดู minimap เนี่ยครับเป็นพื้นฐานของการเล่น MOBA เกมแนว MOBA เกือบทุกชนิดนะครับ ถ้าใครอยากเก่งขึ้นนะครับ ก็ต้องพยายามมอง minimap ให้ตลอดนะครับ อย่าหลุดโฟกัสจาก minimap เลยเด็ดขาด ซึ่งการมอง minimap เนี่ยจะทำให้เราแบบ เอ่อ เห็นทิศทางการเดินเกมของทีมเรา การเดินเกมของทีมศัตรู อีกทีมนึงหายไปไหนเขาจะทำอะไร เราจะรู้ทุกอย่าง มันเป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยครับ ใครที่อยากเก่งขึ้นข้อแรกสำคัญที่สุด ต้องฝึก ต้องทำ ต้องมอง minimap ทุกครั้งจำไว้นะครับ สอง เลือกตัว meta หรือเลือกตัวแก้ทาง Meta ย่อมาจาก Most Effective Tactical Advantage ความหมายคือเทคนิคการเล่นที่นิยมใช้กันในขณะนั้นและมีโอกาสชนะสูง ซึ่งมาจากการที่ patch ถูก buff ถูก nerf ในแต่ละ patch นะครับ เช่น patch นี้ฟอร์เรนโดน nerf patch นั้นลิกเตอร์โดน buff อะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องศึกษาหรืออ่านข้อมูลที่เปลี่ยนไปในแต่ละ patch นะครับ นอกจากศึกษา patch ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ว่าใน patch นั้นๆนะตัวไหนคือตัว meta คือการดูแข่งนะครับ นักแข่งเนี่ยเขาจะวิเคราะห์หรือว่าเลือกฮีโร่มาอย่างละเอียด ตัวละครไหนคือตัวที่นักแข่งแย่งกันเลือกหรือแย่งกันแบนนั่นแหละครับ คือตัว meta นะ เพราะตัวเหล่านั้นมันโกงครับ เราต้องพยายามเลือกตัวเหล่านั้นเพื่อทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะ กลับมาที่ประเด็นย่อยของหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือเลือกตัวแก้ทางนะ เราต้องรู้นะครับว่าตัวไหนเลือกตัวแก้ทางกันได้นะครับ เช่น เอ่อ เจอลินดิสเอาด้วงไปสู้ เจอลิกเตอร์เอาโอเมนไปจับ เจอฟอร์เรนเอาฉีไปสู้อะไรประมาณนี้นะครับ สำคัญสุดๆเลย มันจะทำให้เราเล่นกันง่ายขึ้นมากๆนะครับในเกมนั้นๆ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนแก้ทางกันได้ เราก็ไปดูนักแข่งเหมือนเดิมครับ หรือไม่ก็ไปศึกษาลองเล่นจากตัวละครนั้นๆ แล้วลองดูว่า เอ้ย ตัวนี้มันเก่งตรงไหน มันไม่ มันไม่เก่งตรงไหน รู้สึกว่าเล่นเจอตัวไหนแล้วเป็นปัญหานะครับ นั่นแหละ คือตัวที่มันแก้ทางของตัวนั้นๆนะ สาม เคลียร์ creep ก่อนบวก พยายามเคลียร์ creep ก่อนที่จะบวก หรือก่อนที่จะเอา Dark Slayer หรือมังกร Abyssal Dragon ต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตาย creep ไม่เข้า เขาก็จบบ้านเราไม่ได้ ถ้าเกิดเรา fight ชนะ creep เข้าบ้าน เราก็จบบ้านได้เลย หรือว่าเขา fight fight อยู่ เขาไปเคลียร์ creep creep เข้าบ้าน เราก็ตีป้อมแบบในภาพนี้เลยครับ ชัดเจนไหม จบบ้านได้ ทั้งๆที่เพื่อนตายหมด ก็อย่าลืมนะครับ ทำ wave creep เคลียร์ creep ก่อนบวก ก่อนทำอะไรทุกอย่างนะ สำคัญ สี่ เข้าใจฮีโร่ที่เราเล่น การที่เรารู้ว่าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยครับ มีข้อดีข้อเสียตรงไหนเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเอาเอลสูไปเล่นไล่โถมไล่ยิงใครเขาเนี่ย เราจะไปสู้สลิมได้ไหมครับ ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็สู้ไม่ได้ แล้ววิธีเล่นของเอลสูจะเล่นยังไง เราก็ต้องคอยยิง poke ก่อน เรามี skill สองที่ระยะอย่างไกลเลย เรายิง poke ไปก่อนเลยครับ เรายิงโดนสักสองทีเนี่ย เขาเจ็บ แล้วเรา fight เราได้เปรียบไม่ดีกว่าหรอครับ เนี่ยแหละครับ คือการเข้าใจฮีโร่นะ ห้า คิดวิธีการเล่นก่อนเริ่มเกม อันเนี้ยนะครับคือโจทย์ใหญ่มากๆนะครับของ pro player นะ คือบางทีอ่ะอย่างเช่นตอนผมแข่งเนี้ยถ้าเกิดโค้ช draft มาเอ้ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเล่นยังไงเนี่ยคือเราตีโจทย์ของฮีโร่ของเราไม่แตกนะครับ ข้อเนี้ยเป็นข้อที่แบบเอ่อผมว่ามันยากมากๆนะครับเพราะว่ามันต้องอาศัยความเข้าใจจากข้ออื่นๆที่ผมบอกไปอ่ะเช่นแบบการเข้าใจฮีโร่การรู้ว่าตัวไหนแก้ทางกันการรู้ว่าตัวไหนคือตัว meta อันนี้มันประกอบมาจากข้ออื่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของข้อนี้กันนะครับ อันนี้เป็นเกมจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกรอบที่ผ่านมานะครับก็เป็นคู่ระหว่าง Flash Wolves กับทีม Flash นะ เพื่อนๆทุกคนลองคิดตามดูนะครับว่า ในสองทีมนี้เขาควรจะเล่นแบบไหนถึงจะเพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในชัยชนะของเขามากขึ้นนะครับ เรามาดูที่ฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับก็คือทีม Flash Wolves นะครับ ทางฝั่ง Flash Wolves นะครับที่ผมเห็นหลักๆเลยนะก็จะมีการ poke ที่มาจากระยะไกลนะครับของโจ๊กเกอร์ skill หนึ่งปาจรวดของคิกซี่ skill หนึ่งปาผีเสื้อหรือว่ามูลาที่พุ่งๆไป ulti นะครับ แล้วก็คิกซิกที่มี skill รวบทำจังหวะให้เพื่อนฉีที่มี skill ulti ทำจังหวะให้เพื่อนคิกซี่ที่มี skill stun สามตัวนี้สามารถต่อ ซี ซี กันได้ครับสรุปแล้วทีม Flash Wolves ควรเล่นยังไงครับ ทีม Flash Wolves ก็ต้องเล่นโดยการเเน้น poke เน้น skill จากระยะไกลเพื่อทำ damage ใส่อีกฝั่งก่อนนะครับเพราะว่ามี skill ระยะไกลที่ดีกว่านะครับหรือว่าถ้าจังหวะดีๆสามารถใช้คลิกซิกรวบได้ฉี ulti ตามอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีซีเนียลเขาจะเอาซีเนียลลงมาเคาน์เตอร์เราหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นของทีม Flash Wolves นะครับ ส่วนวิธีการเล่นของทีม Flash นะครับผมทิ้งเป็นโจทย์ให้เพื่อนๆได้ทำการบ้านกันแล้วกันนะว่าเขาควรจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็อย่าลืมคิดตามแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้ช่องคอมเมนต์ของผมด้วยนะครับว่าเขาควรจะเล่นแบบไหนนะสำหรับทีม Flash หก อย่าบ้าคิว <laughs> ก็ข้อนี้เป็นปัญหากับผมว่าหลายๆคนอ่ะผมก็ด้วย เพราะว่าแบบบางทีเล่นเกมมันๆเงี้ยเราก็อยากจะแบบฆ่ามันๆเว้ยฆ่าเยอะๆเราก็เอ็นเอียงไปตามอารมณ์ที่สนุกของเราจนกลายเป็นโยนสุดท้ายเราก็แพ้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับเกมมันชนะที่ป้อมนะฆ่าเป็นร้อยตัวแต่ว่าจบบ้านไม่ได้ก็แพ้อยู่ดีนะครับ ก็เหมือนกับความรักนั่นแหละครับไม่ว่าเราจะจีบเขาขนาดไหนเปย์เขาขนาดไหนแต่สุดท้ายถ้าเราไม่บอกรักเขาไม่บอกความในใจให้กับเขาหรือว่าไม่ขอเขาเป็นแฟนเราก็แพ้อยู่ดีครับ เจ็ด รู้จักต่อ skill การต่อ skill นะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการ chain ซี ซี นะครับ ซี ซี ที่มาจากคำว่า Crowd Control นะครับ วิธีการต่อ skill เนี่ยก็คือหลังจากที่เพื่อนเรา stun ไปแล้วเนี่ยมันจะมีหลอดเล็กๆขึ้น ถ้าเกิดหลอดมันหมดเมื่อไหร่อ่ะเราค่อยใช้ skill ต่อนะครับทำให้มันพอดีที่สุดนะแล้วเราจะได้ผลของการ stun ได้นานที่สุดนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราแบบออพอเพื่อน stun แล้วเรารีบจ่ายรีบจ่ายปุ๊บจาก stun สามวิเราจะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า วิอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันได้ไม่เต็มที่ไงเราควรจะรู้จักการต่อ skill นะครับสำคัญมากๆเหมือนกันครับ แปด พยายามเล่นไป flow เดียวกับทีม คือการเล่นไป flow เดียวกับทีมนะครับมันก็คือการเล่นเป็นทีมนั่นแหละ อย่างเช่นว่าตอนเพื่อนบวกเราก็บวกนะครับ ตอนเพื่อนถอยเราก็ถอย ไม่ใช่ว่าเพื่อนถอยเราบวก เพื่อนบวกเราถอย แบบนี้มันก็จะไม่เป็นทีมใช่ไหมครับ เราก็จะไม่เป็น flow เดียวกัน เคยเห็นในการแข่งไหมครับว่าแบบการบวกหนึ่งทีอ่ะทีมเราตายหมดเราก็ตายหมดเลย เราชนะก็ชนะด้วยกัน คือเราไม่มีทางรู้ผลล่วงหน้าของ fight หรอกนะครับว่าเราจะชนะหรือแพ้ แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่บวกเนี่ยครับในจังหวะที่เพื่อนบวกเนี่ย fight นั้นอ่ะโอกาสแพ้ก็จะมากขึ้นนะครับ เก้า ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้ไม่ต้องรีบดัน creep เคยเป็นไหมครับ เล่นต้นเกมได้เปรียบมาก แต่ว่าขึ้นบ้านไม่ได้สักที เจอฮีโร่กันบ้านเก่งๆ ดีแลกยีน่าเปลต้าอะไรประมาณนี้ครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะ เราไม่ต้องดัน creep อันนี้เป็นเทคนิคของแบบเอ่อทีมระดับ Pro League ใช้เลยนะ คือบางทีอ่ะเราส่ง creep ไปอ่ะ เราไม่ได้กดดันเขาเลยนะ เขาเคลียร์ creep อยู่ในบ้านชิวๆ กลายเป็นว่าเรายิ่งส่งเงินให้เขา creep เท่ากับเงินนะครับ เรายิ่งส่งเงินให้เขาสุดท้ายเขารวยเขาเงินเท่าเรา late game มาเงินนำขนาดไหนก็ถือว่าเท่ากันอยู่ดี เพราะว่าของเต็มหกช่องเท่ากัน แล้วความได้เปรียบที่เราสั่งสมมาล่ะ ความได้เปรียบที่เราสั่งสมมาก็จะหายไปนะครับ แล้วการที่เราไม่ดัน creep เนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหมครับหนึ่งเลยคือทำให้เขาไม่ได้เงินเพิ่มสองคือเขาต้องเสี่ยงที่จะออกจากบ้านมาเพื่อมาเคลียร์ creep เพื่อจะเอาเงินนะครับ ถ้าเขาไม่ออกมาเราก็จะตัด creep ป่าเขาหมด เราจะคุมมังกรคุม Dark ได้หมด เราค่อยขึ้นบ้านเวลานั้นก็ได้ครับ ได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะ สรุปนะครับ ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้สักที ไม่ต้องรีบดัน creep นะครับ รออยู่ในป่านั่นแหละ ให้เขาออกมาสู้กับเรา สิบ สนใจ Object Object ก็คือ Dark Slayer หรือ Abyssal Dragon นี่แหละครับ ผมจะเรียกแทนว่ามังกรหรือคองแล้วกันนะ อย่าง Abyssal Dragon เนี่ยครับ ต้นเกมเนี่ยความสำคัญก็คือจะให้เงินให้ อี เอ็กซ์ พี ทั่ว map ใช่ไหม แถมอีกอย่างหนึ่งคือให้ buff เผากับทีมเราที่อยู่ในละแวกที่มังกรตายนะครับ buff เผาเนี่ยจะทำให้เราเก่งมากขึ้นในการ fight นะครับ บางทีฮีโร่ใกล้ตายแต่เราฆ่าไม่ตายเงี้ยเหลือเลือดนิดนึง buff เผาของมังกรเนี่ยก็ช่วยให้ฆ่าได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจากทีมใหญ่ๆเนี่ยครับในการแข่ง Pro League หรือว่าการแข่งระดับโลกที่ผ่านมานะครับ อย่างทีมบุรีรัมย์เนี่ยครับจะให้ความสนใจกับ Object มากๆนะอย่าง Dark Slayer เนี่ยพอ แปด นาทีเนี่ยไปสังเกตได้เลยนะครับทีมบุรีรัมย์เป็นทีมที่ถ้าเกิดทีมฝั่งตรงข้ามเสียเลือด หรือว่า low ต้อง warp กลับบ้านช่วง เจ็ดถึงแปด นาทีเขาจะหาเวลาเอา Dark Slayer ทันทีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริค สิบ ข้อของผมนะครับที่รวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนจำและนำไปใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยครับ ผมรับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นเก่งขึ้นแน่นอน rank Con rank Glorious เนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินความสามารถแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ